มีความพอใจมากน้อยแค่ไหนฮะวันนี้
ก็ถือว่าโอเคครับเนาะเพราะว่าเป็นแมตช์แรกเนาะเราเล่นในสนามหญ้าเทียม แล้วเมื่อวานนี้เราก็มีเวลาพักผ่อนน้อยด้วยนะครับแล้วแข่งเป็นคู่แรก
อ่า ใช่ฮะ
นะครับในเวลาประมาณแปดโมงครึ่งเนาะก็เกือบทำสำเร็จแล้วแต่เหลือนิดเดียวนะครับ
โอ้
แต่ว่าผลก็ออกมาก็คือเสมอ
เสมอนะ
เสมอมาก็เดี๋ยวรอแมตช์ต่อไป
ครับ
นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับสูงเม่นชนูปถัมภ์ด้วยนะครับ
อ่า
เพราะว่า เรานะพี่น้องชาวเหนือทั้งนั้นเลยนะครับ ที่มาวันนี้นะครับ มาเป็นตัวแทนประเทศไทยเข้าร่วมการแข่งขัน
ครับผม
La Liga Youth Tournament นะครับ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกในในทวีปเอเชียที่มาเลเซีย
ฮะ
ที่ปีนังตรงนี้ ก็ถือว่าเด็กๆทุกคนที่มาที่นี่ได้ประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่แน่นอนนะได้ได้ร่วมกิจกรรมที่มีประโยชน์แล้วที่สำคัญคือเด็กๆจะได้มีพัฒนาการที่ดีขึ้น
ได้แน่นอนฮะ
คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ทางบ้านนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกำลังใจให้กับทุกทีมด้วยนะครับ ที่มาจากประเทศไทยโดยเฉพาะยิ่งทั้งหมดเนี่ยมาจากภาคเหนือนะครับ มีจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็มีจังหวัดแพร่นะครับ
ครับ
ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจก็คาดการณ์ว่าอาจจะมีสักหนึ่งทีมในประเทศไทยได้เป็นตัวแทนไป La Liga Youth Tournament ที่ประเทศสเปนครับก็คาดหวังไว้ใช่ครับผมครับผมก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะครับ
ใช่ครับเราให้กำลังใจฮะ
ขอบคุณมากเลยที่สนับสนุนให้ลูกๆ ถึงแม้หลายท่านจะไม่ได้มาเพราะติดภารกิจหรือว่ามีเหตุอื่นๆ ก็ไม่เป็นไรเราก็ถือว่าเป็นทีมเดียวกันนะเรามีหัวใจเป็นนักกีฬา และผู้ปกครองทุกท่านก็อยากให้ลูกได้ออกกำลังกายเนาะไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ถือว่าสิ่งต่างๆที่เราพยายามทำให้กับลูกหลานของท่านก็คือเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองนั่นแหละครับนะก็อนาคตข้างหน้าเขาก็จะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติ
ใช่ฮะ ครับผม ครับ
มาข้างหน้าเขาได้สร้างครอบครัวสร้างอะไรก็กลับมาดูแลพวกเรานี่แหละนะสร้างชื่อชื่อเสียงให้กับประเทศชาติเราด้วยครับผม
ครับ อ่าแมตช์แรกบอกเลยว่าเจอกับทีมเต็งหนึ่งนะยาโฮดารุสลามก็เสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
ครับผม ใช่ครับผม ครับ เกือบเกือบจะชนะแล้วเหลือวินาทีสุดท้าย
แม่
โอ้นิดเดียวครับถ้าอึด
ไปเสียประตูช่วงนาทีสุดท้ายใช่ไหมอาจารย์
นาทีสุดท้ายแล้วพอเขี่ยปกกระเป๋าหมดเลยโอ้น่าเสียดายมากแต่ไม่เป็นไรครับผม
อ่า อ่ะขอบคุณครับผมอาจารย์ละ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ก็รอติดตามอาจารย์ยังอยู่ที่นี่แหละครับที่เต็นท์ของ
ครับยังอยู่กับเด็กๆครับของประเทศไทยเราเออทีมชาติไทยเราครับผม
ทีมชาติไทยนะ เดี๋ยว